แม่บ้านซิ่งครับวันนี้พี่โอ
ครับผม
ทำอะไรกันอีกแล้ววันนี้ไหน
อ๋อวันนี้
บอกหน่อยบอกหน่อย
แม่บ้านอยากซิ่งครับก็ต้องจัดให้ครับ
แม่บ้านอยากซิ่งเป็นไงบ้างพี่
ซิ่งไม่ได้ครับล้อหลับครับ
ล้อหลับเกิดจากอะไรครับ
เป็นสนิมเป็นสนิมน้ำเข้าครับ
อ๋อเป็นสนิมน้ำเข้าเปิดดูได้ไหมพี่
อ๋อเปิดดูครับนี่ครับ
อ่าแง้มมาแล้วนิดๆหน่อยๆอ่าเป็นสนิม
โอเคครับ
ก็อ่า
ก็จะเปลี่ยนล้อใหม่เปลี่ยนกล่องใหม่ครับ
เปลี่ยนล้อใหม่ แรงขึ้นแน่นอนเปล่า
แรงกว่าเดิมครับ
ไม่ <laughs> บิดยกไหมอืม
ยกครับ
นี่ล้อก็เป็นล้อสิบนิ้วสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับอ่าก็ตรงนี้
ยกข้ามเกาะกลาง ครับลูกพี่
ลูกค้าเอารถมาให้เปลี่ยนมอเตอร์นะครับเนื่องจากตัวมอเตอร์
ว่า เนี่ยอยู่นะอยู่อะไรเนี่ยเนี่ยกำลังรีวิวรถอยู่
ตัว ล้อเป็นสนิมนะครับล้อเดิม
เปล่าเปล่ากำลังรีวิว
อ่าล้อเดิมเป็นสนิมแล้วก็ปรับเปลี่ยนล้อใหม่ อ่าก็ใช้กำลังวัตต์เท่าเดิมนะครับสำหรับจักรยานแม่บ้านตัวนี้นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็ยังเป็นแบตเตอรี่เดิมอ่าแต่แบตเตอรี่ลูกค้าใหม่อยู่ครับตัวนี้แล้วก็กล่อง
ไม่สั่งที่ไหน
controller เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ากล่องเก่าพังหรือเปล่าถ้ากล่องพังก็อาจจะเปลี่ยนกล่องใหม่ อ่าตัวนี้ก็เลือกใช้เป็นกล่องสามร้อยห้าสิบวัตต์อยู่นะครับในการทดสอบแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าขอแรงเพิ่มเติมเราก็จะใส่กล่องแปดร้อยวัตต์ให้นะครับ
ตื่นเช้าคุณสั่งเหรอ ไม่น่ามีใครไปนะ
ก็ จะแรงขึ้น
ไม่น่ามีใครไปนะ
อ่ากินไฟเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
เพราะว่านั่งทำกันหมดเลยต้องทำไหมกันหมด
ก็ อันนี้ก็เดี๋ยวรอช่างอูติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็ทดสอบขับขี่อีกทีนึงนะครับแล้วเจอกันครับกับแม่บ้านซิ่ง